เรียนภาษา3เดือนที่ Langport อะค่ะราคาเริ่มต้นเท่าไหร่คะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่ต้องบอกก่อนนะคะ Langport มี 2 วิทยาเขต แต่ว่าค่าเรียนเนี่ยจะเท่ากัน เพราะฉะนั้นนะไม่ต้องกังวลว่าราคาจะมีความแตกต่างไหมคร่าวๆตัวเลขกลมๆนะคะ ถ้า 3 เดือนนะคะถ้าเรียน 12 สัปดาห์ รวมค่าที่พักซึ่งเป็น host family นะคะ รวมอาหารไปแล้วเนาะก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 200,000 ต้นๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น 6 เดือนนี่ก็จะประมาณ 400,000 ต้นๆนะคะ แล้วถ้าปีหนึ่งเลย ถ้าน้องๆที่แบบอยากพัฒนาภาษายาวๆไปเลยเนี่ย ปีหนึ่งก็จะประมาณ 800,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้สูงจนเกินไป
ตอนนี้มีโปรโมชั่นส่วนลดอะไรบ้างไหมคะ
โปรโมชั่นเนี่ยคือจะเป็นค่าเล่าเรียน ซึ่งราคาที่พี่บอกไปเมื่อสักครู่จะเป็นราคาที่เป็นโปรโมชั่นแล้วนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยราคาจะสูงนะคะ ก็คือจะ 400 กว่าเหรียญต่อสัปดาห์ แต่ว่าสำหรับนักเรียนไทยที่สมัครเนี่ยตอนนี้ Langports เราจะให้ราคาอยู่ที่ถ้าสมัคร1ถึง23 สัปดาห์ 305 เหรียญต่อสัปดาห์นะคะ แต่ถ้า 24 สัปดาห์ขึ้นไปก็จะเป็น 295 เหรียญต่อสัปดาห์ค่ะ จริงๆ ในเรื่องของการสมัครเรียนนะคะ พี่รู้ว่าปัจจุบันเนี่ยเด็กๆมักจะใช้การหาข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ ไปอ่านพวกรีวิวอะไรต่างๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพี่แนะนำให้ใช้ผู้ที่มีประสบการณ์ ใช้บริการของพี่ๆที่มีประสบการณ์เจ้าหน้าที่แนะแนว เพราะว่าเขาสามารถที่จะเปรียบเทียบข้อมูลได้เชิงลึกกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการทำวีซ่า ซึ่งบางทีน้องๆที่ไปทำวีซ่าครั้งเดียวแล้วมารีวิวเนี่ยอาจจะไม่รู้ข้อมูลในเชิงลึก ถ้าน้องๆสนใจที่จะสมัครเรียนนะคะ สามารถติดต่อผ่าน Hands On ได้นะคะ เพราะ Hands On เนี่ยเป็นตัวแทนที่ถูกต้องของทางโรงเรียน Langports ค่ะ